ผมซึ่ง detail มันดีมากนะ เนี่ยดูดิ งานมันดูใส่ใจอะ่ะ แบบ แล้วทำไมบางงานเขาใส่ใจได้ดีขนาดนี้นะ สวยงามมากเลยนะ ดูดิ สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะ Stamp Power Ranger Talk นะฮะ กับการรีวิว Power Ranger Lightning Collection นะครับ วันนี้เนี่ย ใครที่ดูคลิป Unbox ไปแล้วเนี่ยก็ต้องรู้อยู่แล้วนะฮะว่าเราจะรีวิวสิ่งนี้นะครับผมกับ Mighty Morphin Alien Ranger แบบ Full Pack นั่นเองนะฮะ นี่หน้าตากล่องเป็นงี้นะ สวยมากจริงๆนะ ข้างหลังก็จะประกอบไปด้วย Action Figure ที่มาให้ทั้งหมดนะฮะ พร้อมกับอาวุธที่เขาให้มา ซึ่งอาวุธเนี่ย มันจะน้อยกว่าของคาคูเรนเจอร์นะฮะ เพราะว่าตัวเนื้อเรื่องอ่ะ มันเป็นแค่มินิซีรีส์ฮะ พอเป็นมินิซีรีส์เนี่ย การที่จะมีเวลาโชว์ของเล่นโชว์อุปกรณ์อะไรต่างๆที่คาคูเรนเจอร์มีเนี่ย ไม่มีนะครับ เวลาไม่มีพอจะทำขนาดนั้นนะครับผมก็เลยมีอยู่แค่นี้เองนะฮะ รวมทั้งไม่มีหัวคนมาให้ด้วยนะครับผมซีรีส์นี้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะฮะ ว่าในกล่องอ่ะหน้าตาแพ็คข้างในเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วนี่ก็เป็นหน้าตาของที่อยู่ข้างในนะฮะ แพ็คก็โง่เหมือนเดิมนะครับผมเท้าทะลุถุงมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมเห็นแพ็คใหม่ของของอะไรนะ X-Men ปี เก้าเจ็ด ที่จะออกมาวางจำหน่ายช่วงอีกสัก สองสาม เดือนเนี้ย เป็นแพ็กเกจแบบแบบยุคเก่ากลับไปยุคเก่าเลย แต่ว่าทำให้ตัวแพ็กเกจมันเล็กลงอะซึ่งผมว่าโอเคนะ กับ Power Ranger เองทำแบบนั้นก็ได้ไม่ติดปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวหาวิธีกรีดแพ็คเอาก็ได้นะฮะ ดีกว่าสภาพแพ็คโง่ๆแบบนี้อยู่แล้ว ถือว่ามันจะดูเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นกว่าเมื่อก่อน แต่มันก็ยังง่อยอยู่ดีนะฮะ ก็เดี๋ยวเราแกะแพ็คแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีนะครับ โอเคครับผมแกะแพ็คออกมาเรียบร้อยไปหมดแล้วนะฮะ นี่เป็นหน้าตาทั้งหมดที่อยู่ในแพ็คของ Mighty Morphin Alien Ranger นะครับ โดยจะเรียงลำดับตามนี้เลยนะฮะเราที่อยู่หน้าปกเลยนะครับ ในเรื่องเนี่ย ถ้าใครเคยดูเนี่ยก็รู้นะฮะว่าจะเป็นการประยุกต์มาจากขบวนการนินจาคาคูเรนเจอร์นั่นเองนะครับ แต่ว่าอันนี้เขาจะเปลี่ยนนะ ปกติคาคูเรนเจอร์เนี่ยเป็นมนุษย์บนโลกใช่ไหมฝึกวิชานินจา เป็นผู้สืบสายวิชานินจามาจากบรรพบุรุษอะไรพวกเนี้ยนะฮะ แต่ฝั่งของเอเลียนเรนเจอร์เนี่ยต้องบอกแบบนี้เขาเป็นนักรบต่างดาวชาวอัลควาทานะฮะ ที่ได้รับเหรียญ Power Coin ที่เป็นเหรียญนินจาเนี่ยจากนินเจอร์ไปประมาณพันกว่าปีก่อนนะครับ แล้วก็รู้จักดีกับซอดอนนั่นแหละ มีหน้าที่ปกป้องดาวของพวกเขาก็คือดาวอัลควาทานะฮะ พวกนี้ก็เป็นชาวดาวอัลควาเทียนนะครับ ซึ่งชื่อเนี่ย ชื่อก็จะแปลกนิดหนึ่งพวกเอเลี่ยนเนี่ยไม่แน่ใจทำไมไม่ค่อยมีนามสกุลนะฮะ อย่างตัวสีฟ้าเนี่ย ชื่อว่าเซนตรอสนะฮะ สีแดง ชื่อว่าอาริโกนะฮะ สีขาวเนี่ย เดฟีนนะฮะ เป็นหัวหน้าทีมนะครับ สีเหลืองเนี่ยไทเดอุส แล้วก็สีดำเนี่ย คอร์คัส นะฮะ ก็ทั้งทั้งห้าคนเนี่ยได้รับการเรียกมาจากซอดอนนะมาช่วยพิทักษ์โลกชั่วคราวระหว่างที่ พวก Mighty Morphin Power Ranger เนี่ยกลายเป็นเด็กนะฮะ ไม่มีใครพิทักษ์โลกได้ พอเป็นเด็กปุ๊บ ยังไม่คู่ควรกับการใช้เหรียญก็เลยใช้พลังไม่ได้ นะครับผมก็เลยต้องเรียกพวกนี้มา แต่ก็มาแป๊บเดียวนะฮะ มาแค่มินิซีรีส์เอง สิบ ตอนนะครับ ต่อ เลยทำให้แบบเห็นไหมฮะ accessory ที่มาเนี่ยมันจะดูน้อยนะ เพราะอย่างของคาคูเรนเจอร์ผมเคยไปเปิดดูเนาะ โหอาวุธลูกเล่นเพียบเลยนะฮะ แต่พอตัวเป็น Alien Ranger เนี่ย จำนวนตอนแค่สิบตอนเอง เขาก็เลยมีอาวุธอยู่แค่ไม่กี่ตัวนะฮะ แล้วก็ ไม่ได้มีเหมือนกันอาวุธเหมือนกัน แต่เอฟเฟกต์ที่ให้มาเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะครับ จะมียังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันนะฮะ ผมจะรีวิวทั้งหมดอยู่สองตัวเนาะ โดยถ้าเกิดจะรีวิวจุดขยับอ่ะเราจะรีวิวแค่สองตัว แต่ถ้าเกิดเรา detail ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยเดี๋ยวเรารีวิวครบนะครับ มาดูกันที่ตัวแรกเลยดีกว่านะฮะ ตัวโปรดนะครับผมเป็น สีแดงนะฮะ ถ้าใครดูคาคูเรนเจอร์ก็ต้อง สีแดงอ่ะนะเขากิ๊กกัน แอบชอบอยู่เนาะซารุฮิเมะนะฮะ ซาสึเกะใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดซาสึเกะนะฮะตัว body อันนี้มันเป็น body รุ่นเก่านะครับผม คอยังเป็นคอแบบ คอแข็งอยู่นะฮะ คอแข็งๆหน่อยหมุนหัวเอานะฮะ เงยหน้าได้ก้มหน้าได้ ขยับข้างๆได้นะฮะ หมุนดิวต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 ิว มันถอดหัวได้แหละ แต่ว่ามันไม่มีหัวมาให้นะฮะ เพราะว่า เขาไม่แถมหัวเอเลี่ยนมาให้อ่ะ ก็เลย ก็เลยไม่มีต้องไม่จำเป็นต้องถอดหัวออกนะครับ สัญลักษณ์เป็นรูปวงกลมก็ทำมาได้ดีพอควรนะ แขนเป็น butterfly joint นะฮะ ก็ปกติดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมแขนก็เป็น bicep ปกติแหละ double joint ปกติข้อมือเป็นแบบ งัดขึ้น เนี่ยผมไม่ชอบข้อมือแบบนี้ มันเป็นข้อมืองัดขึ้นงัดลงเว้ย แล้วลึกด้วย โอ้โหขยับยากเลย เนี่ยข้อมือแบบนี้มันมันมันจะเล่นยากนะฮะ เห็นไหมพอเป็นข้อมือแบบนี้นะ เล่นยากเลย เราโพสท่ายากนะฮะ เวลาจะเล่นต้องโอ้โหดูดิ เนี่ยคือเวลาจะเล่นอะถ้ามันเป็นข้อมือแบบแบบเนี้ยมืออันนี้คือมือแถมนะฮะ ข้อมือแบบเนี้ยมันเล่นได้มันกางเข้ากางออกงัดง่ายๆแต่พอแนวตั้งปุ๊บแล้วติดปลอกแขนที่มันใหญ่ด้วยเห็นไหมฮะปลอกแขนเขาใหญ่นะ เนี่ยคุณคุณจะดัดหักนะฮะเล่นไม่ดีหักถ้าจะดัดผมแนะนำว่า อึบ เนี่ย ดึงออกมานะฮะ ดัดให้เสร็จเลย แล้วค่อยเอากลับไปโพสท่าดันเข้าไปนะฮะ แบบนี้นะครับผมมันจะขยับง่ายกว่าเห็นไหมฮะ น่าเสียดายนะฮะ คือทำฝืนได้ไหมได้นะแต่อาจจะหักได้เพราะว่ามันมันฝืนจัดจริงๆดึงมาก็ฝืนนะฮะทำยังไงก็ฝืนน่ากลัวหมดอะมือแบบเนี้ยไม่ค่อยไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะครับผม คืนไปก่อน ช่วงอกก็หมุนได้ปกตินั่นแหละฮะไม่มีปัญหาอะไรก้มได้ เงยได้ นะฮะ เงยได้ไม่ค่อยน่าเกลียดเท่าไหร่โอเคถือว่าโอเคอยู่นะ ขาเอวนะฮะ ผมตัวนี้ผมถือว่าโอเคเขาไม่ได้ทำให้เข็มขัดมันมันมันไปอยู่ข้างบนหรือข้างล่างเฉพาะมันเหมือนอยู่ตรงกลางอ่ะ เอออย่างนี้ก็พอรับได้จริงๆส่วนตัวผมชอบให้เข็มขัดมันอยู่ข้างล่างมากกว่าแต่เขาจะทำแบบนี้ก็ก็แล้วแต่เขาแล้วกันนะฮะ ขาก็กางได้นะฮะอันนี้กางได้น้อยนะครับผมเพราะว่าติดตัวที่ใส่ ปืนนะฮะ แต่ว่าต้นขาหมุนได้ปกติ นะครับผม ฟึบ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  บูทก็หมุนได้ปกตินะฮะปลายเท้ากดขึ้นกดลงได้ปกติขยับข้างๆได้นะฮะ เข่าก็ปกติดีตัวนี้โอเคถือว่าโอเคเลยนะครับ อืมประมาณนี้ในเรื่องของจุดขยับนะฮะ ถามว่าพอใจมากไหม ก็จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ ดีตัวหนึ่งเลยนะฮะสีเสือก็ทำมาได้ ใกล้กันแขนปกติโมเดลแขน ของพวกเรนเจอร์เนี่ย เหมือนเขาแยกผลิตกันนะสีที่ได้มามันก็เลยไม่ไม่ค่อยเหมือนกันแต่ตัวนี้ถามผมผมว่ามันก็พอ พอดูให้มันผ่านๆไปได้อยู่นะครับไม่ได้เห็นชัดจนน่าเกลียดอะไรเนี่ยจริงๆถ้าคุณจับนะคุณจับผิวตรงนี้มันมันด้านตรงนี้มันหมันเลยยังไงก็ของคนละล็อตผลิตคนละแบบอยู่แล้วนะฮะ ก็ถือว่าทำงานออกมาได้ ดีนะทั้งๆที่เนื้อพลาสติกมันคนละแบบแท้ๆแต่ก็ทำสีมาได้หลอกตาได้ใช้ได้อยู่นะครับเนี่ยดูดิ ถ้าไม่สังเกตดีๆก็คงไม่เห็นหรอกเล่นได้นะครับ จุดขยับผู้ชายเนี่ยมันเหมือนกับทุกตัวนะฮะเพราะฉะนั้นผมไม่รีวิวเยอะเนาะขี้เกียจ นะฮะว้ายเหมือนประท้วงเลยเพราะบอกไม่รีวิวเยอะประท้วงล่วงซะ นะครับอ่าไหนๆล่วงก็ให้ดูก็ได้นะฮะนี่ไงจุดแตกต่างกันก็จะเป็นพวกหมวกเห็นไหมฮะ หมวกตรงนี้มีแค่นี้เองนะฮะมีสีที่ต่างกันแล้วก็ ตัว เอ๊ะเข็มขัดลงไม่ดีเหรอ ลงดีลงดีที่เขาลงมาดีหรือว่านั่นเฉยๆ ตกใจนึกว่าลงเกินนี่ไม่แค่เข็มขัดแค่นี้เองนะฮะตรงนี้กับตรงนี้ ที่ เขาต่างกันนะฮะ ที่เหลือก็เหมือนกันหมดแหละนะครับผมไม่มีอะไรแตกต่างกันจะได้ไม่ต้องเสียเวลารีวิวอ่ะนะฮะเดี๋ยวเรามารีวิวรายละเอียดตัวกันทีหลัง เนาะยืนไปก่อนนะนะอย่างงอนนะ อ่ะเอาดูผู้ชายให้หมดก่อน เห็นไหมฮะสัญลักษณ์ก็จะมีสี เป็นสามเหลี่ยมเนาะเข็มขัดก็จะเป็นแบบนี้ผมว่าเข็มขัดแบบนี้ดีนะ คือมันเป็นเข็มขัดที่ที่ปั๊มเอาอะแต่ปั๊มแบบไม่ได้เล็กมาก ถ้าเพื่อนๆเคยดูรีวิวตัว remaster จะเห็นนะฮะว่าเวลาเขาปั๊มลงไปใหม่อะ มันไม่ค่อยสวยนะฮะมัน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 มัวไปหมดเลย นะครับผมผมก็เลยไม่ค่อยชอบแต่ถ้าปั๊มแบบนี้แล้วมันใหญ่เงี้ยมันโอเคไม่ติดอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นนินจาดำมีสัญลักษณ์ เป็น ห้าเหลี่ยมนะฮะ เข็มขัด เป็นอันนี้ เหมือนสีจะลงมาไม่ครบแต่ก็ช่างมันเถอะนิดหน่อยนะฮะ สัญลักษณ์เขาไม่เหมือนคนอื่นด้วยนะฮะเพราะคนอื่นสีดำหมดเห็นไหมตรงปกเสื้อนะแต่อันนี้ต้องขาวนะเพราะถ้าดำอีกมองไม่เห็นแล้วนะฮะ ก็พื้นฐานทุกอย่างเหมือนกันหมดแหละของผู้ชายนะครับผมไม่ได้ต่างอะไรกันมาก มาดูตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้เนี่ยผมต้องรู้สึกขอบคุณยินดีกับ Hasbro มากนะฮะที่เขาใช้ body ใหม่ แล้วก็ใช้จุดขยับใหม่ ให้กับตัวนี้นะครับผมเพราะว่าส่วนตัวผมรู้สึกว่าเขาทำออกมา นานแล้วนะฮะแต่ว่า เขาก็ปั้นโมเดลนี้ใหม่ไว้นานแล้วแหละแค่แค่เพิ่งขายนะครับผม หัวเนี่ย เป็นแบบนี้ ตัวเดลฟินเนี่ยหัวเขาเป็นแบบใหม่เลยคือหัวหมุนได้นะคอก็หมุนได้นะฮะ คอตรงนี้ก็ขยับต่างหากแยกกันนะครับผมแต่ว่ามันก็จะแข็งๆหน่อยก็จัดเอาเนี่ยแล้วดูดิ movement มันก็จะ ทำได้ ดีขึ้นนะสวย สวยเลยขยับแข้งข้างได้เยอะมากนะฮะคนละ feel กับอันนี้อันนี้ได้นิดหน่อยอันนี้แบบโอ้โห เท่เลย นะฮะ แขนก็เป็นแบบ butterfly หมุนได้กางเข้ากางออกได้ มี bicep นะครับผม bicep หมุนได้ปกตินะฮะ แขนเป็น double joint เย่นะฮะดีมากนะครับผม นะครับผมข้อมือก็เป็นแบบ กางขึ้นกางลงเหมือนกันแต่ว่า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  ข้อมือเขาไม่ลึกเท่ากับพวกตัวผู้ชายนะฮะเพราะฉะนั้นการขยับ movement ของข้อมือเขาก็จะง่ายกว่า นะฮะเห็นไหมมัน move ดูดินี่เห็นไหมมันเห็นเลยมันเห็นปุ๊บขยับได้เลยของผู้ชายมันดันทำลึกไปพอขยับก็ต้องแบบ ใช้แรงเยอะกว่าหน่อยก็มีสิทธิ์ที่จะหักได้นะฮะน่ากลัวอยู่นะ นะครับผมผู้หญิงก็หมุนเอวได้ปกตินะไม่ได้ติดอะไรนะครับผมก้มหน้าได้ แต่ก้มก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะตัวผู้หญิงนะโมเดลผู้หญิงของ Hasbro เป็นอย่างนี้ทุกตัวเลย นะครับเงยหน้าก็ก็ได้เหมือนกันแต่ก็จะโชว์ท้องตรงนี้ก็ไม่ค่อยสวยนะฮะ กางกระโปรงขางกางได้นะฮะ กางได้เยอะอยู่ นะครับผม เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันมันติดกับกระโปรง แล้วมัน มันไม่ได้ติดกับไอ้นี่โดยตรง เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ล็อกกันไว้นะฮะ ถ้าเกิดกระโปรงมันยืดได้ไอ้นี่ก็ยืดได้ตามนะครับผม ก็เลยกางขาได้เยอะอยู่ นะครับ ต้นขาหมุนได้นะฮะ ปกติเลยนะครับผมขาเป็น double joint ดึงขึ้นดึงลงได้ทำให้โพสท่าได้เยอะแยะนะฮะ แล้วก็แลกกันมาด้วยความแบบอาจจะหลวมได้แต่ตัวนี้ไม่หลวมนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ปลายเท้าก็ บูทหมุนได้นะฮะ ปลายเท้าก็เตะ ได้ เนี่ย เตะเลย เตะงัดขึ้นได้ เข่าก็ดีแข็งนะฮะ ไม่มีปัญหาอะไร มีปัญหาเรื่องสีก็คืออาจจะลงสีมันแน่นนิดหนึ่ง แต่ว่าโดยพื้นฐานก็คือโอเค ใช้ได้นะครับ จึ๊บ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 ประมาณนี้นะฮะ ก็เป็นตัว ถ้าถามผมว่าตัวนี้สวยสุดในในเวฟนี้ก็จะเป็นตัว ของ สีขาวนี่แหละนะฮะ เป็นหัวหน้าทีมด้วยนะ เป็นหัวหน้าทีมเหมือนของฝั่ง คาคุเรนเจอร์เลยนะฮะ ยื่นไว้ มาดูอาวุธกันดีกว่านะครับผม อาวุธ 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 อย่างแรกที่มาก็คือปลอกดาบ นะฮะ ปลอกดาบเนี่ยติดกับตัว ของข้างหลังได้ นี่นะฮะ แล้วก็ใส่ดาบเข้าไปได้ ดาบเนี่ยก็เป็นอาควาเทียน อาควาเทียนเซเบอร์นะฮะ ชื่อง่ายๆเลย ไม่มีอะไรเลย เป็นชื่อของชาวเขาเลยนะฮะ ใส่กระดาบเข้าไปอย่างนี้ได้ นะครับ ดึงออกมาได้ detail ดาบก็ทำว่าได้ดีในระดับ ที่ควรจะชื่นชมได้แล้วนะฮะ เพราะว่า เขาเก็บ detail ได้ดีขึ้นเยอะ มีภาษา ญี่ปุ่นตรงนี้ด้วยว่ะ <laughs> นะฮะ เนี่ยตัวดาบตัวเดิบลงสีมาใช้ได้ตรงที่มันแบบมัน เล็กๆเนี้ย คือมันเห็นไหมในกล้องอะ เนี่ยอย่างเงี้ยก็ลงมาให้ได้แบบแบบใส่ใจแปลกๆดีว่ะ บางทีเขาก็ทำงานดี บางทีก็ทำงานห่วย เดาใจเขายากเหมือนกันเนาะ นะฮะ แต่ถือว่าดี ถือว่าดีทำได้อย่างนี้ก็ดีแล้วนะครับผม มาเป็นอะ Aquatian Saber แล้วก็มี Aquatian Laser นะฮะ มาเป็นปืนสองโหมดนะฮะ เป็นโหมดปืน gun mode แล้วก็เป็นโหมด ดาบนะครับผม ก็เปลี่ยนโหมดได้มันคืออันเดียวกันนะฮะ พกได้ นี่ แต่เวลาเขาพกพกไง ต้องพกงี้แหละ พกก็ทิ่มมันนะ ถ้าไม่พกแบบนี้ แต่รู้สึกว่ามันจะใหญ่ไปหรือเปล่า ไหนลองดิโอเคยัดได้อยู่นะฮะ ก็เท่ๆนะเท่ๆอยู่นะครับมือก็ให้มาเป็นให้มือแบบยิงปืนมาทั้งสองมือแล้วนิ้วนิ้วกลางมางี้ก็โอเคเล่นได้ทั้งสองมือนะฮะ จะถือดาบก็ได้จะถือปืนก็ได้โอเคเลยแล้วเอฟเฟกต์ที่ให้มาอุ๊ย ร่วงไปไหน เอฟเฟกต์ที่ให้มาเป็นเอฟเฟกต์ที่ไว้เล่นกับปืนนะครับผมสำหรับตัวสีฟ้า นะฮะ อ้าเอาออกมานะฮะนี่ เอาไว้ยิงปืนนะฮะ ใช้ได้ นะครับผมมือให้มาเป็นมือกลางนะฮะ ก็โอเคระดับหนึ่งนะครับผมถือว่า ใช้ได้อยู่ นะฮะใช้ได้อยู่แต่ว่าใช้ได้นะ สีแดงไม่รีวิวนะฮะสีแดงอาวุธมันซ้ำผมรีวิวสี ดำดีกว่า ดำนะฮะ สีดำเนี่ย อาวุธพื้นฐานก็คือดาบเหมือนกันนะครับผม ใส่ปลอกดาบเข้าไปได้ ชึบเรียบร้อยเก็บได้เท่ว่ะโคตรเท่เลย เห็นอย่างนี้แล้วอยากได้พวกนินจาสตอร์มหรือว่าครับไอ้ เฮอริเคนเจอร์เลยนะฮะเนี่ย อาวุธเนี่ยพวกนี้มันเหมือนกันนะฮะก็มันเป็นปืนเป็นปืนเป็นดาบ เหมือนกันเลยนะครับผมซึ่ง detail มันดีมากนะ เนี่ยดูดิ งานมันดูใส่ใจอ่ะ แบบ แล้วทำไมบางงานเขาใส่ใจได้ดีขนาดนี้นะฮะสวยงามมากเลยนะ ดูดิ เนาะทำดีมากที่ผมชอบก็คือปืนเขาทำปืนได้ดีมาก นะฮะดูดิ ลงสีแบบ เอ้ยใส่ใจอ่ะ Hasbro ไม่เคยใส่ใจแบบนี้อ่ะไม่ค่อยใส่ใจแบบนี้ให้เราอ่ะแล้วก็ทำให้มันรู้สึก ก็โอเคเนี่ยนะดีดีอยู่นะครับผม เอฟเฟกที่เลือกมา รีวิวสีดำเนี่ยเพราะว่าเอฟเฟกที่ได้มาเนี่ยมันเป็นเอฟเฟกดาบแทนนะฮะ ไม่ใช่เอฟเฟกปืนเหมือนตัวสีฟ้าสีแดงสีเหลืองนะครับผมเอฟเฟกดาบเนี่ยก็เหมือนเดิมอ่ะอันเก่าๆซ้ำๆซากๆนะฮะ นี่ มือที่ให้มาเป็นมือกำนะฮะอันนี้ก็ถือธรรมดาได้ เขาก็ไม่ค่อยได้ใช้มือให้กับเราเยอะนักหรอกนะฮะ ถือได้มือก็จะนิ่มๆนะครับผม ข้อมือหลวมด้วย นะฮะ เออเอาเข้าไป นะครับผมประมาณไหน ประมาณนี้นะฮะถือได้แหละก็หลวมๆหน่อยถ้าอยากให้แน่นก็หากาวดินน้ำมัน ยัดเพิ่มแล้วกันเนาะไม่ก็ต้อง เปลี่ยนมือก็ไม่ได้เนี่ย จัดองศาเอานะฮะก็ถือว่า พอก้อมแก้ม ก้อมแก้มได้อยู่นะครับผมกับการถืออาวุธนะฮะ อันนี้ไม่ได้ถืออาวุธเนาะ อ่ะ ถืออาวุธสีแดงให้ดูสักอัน นะครับผม ให้ดูว่ามือเขาถืออาวุธแล้วเป็นยังไงนะฮะ แข็งเลย อันนี้แข็งล่ะ อุ้ย มือแข็งมาก ถือได้ไหมเนี่ย ได้ ได้ ใจเย็น ใจเย็นเย็น ผมรู้สึกว่าเขาแถมอาวุธมาแปลกๆดี นินจาสีแดงอ่ะ ผมเห็นในเรื่องเขาใช้ดาบนะ แต่เขาไม่แถมเอฟเฟกต์ดาบ มาให้ เขาแถมเอฟเฟกต์ปืนมาให้แทน เป็นสีเหลืองนะฮะ อันนี้ของของสีเหลืองเป็นสีม่วงแปลกดีนะฮะ มาดูสีขาวกันบ้าง นะครับ อาวุธพื้นฐานเหมือนกันหมดเลยอ่ะนะฮะ เนี่ยก็คือดาบ มีดาบ มี ฝักดาบ ยัดเข้าไป ติดเข้าไป พอติดเข้าไปนี่ก็จะดูใหญ่นิดหน่อยนะฮะ เพราะว่า เป็นผู้หญิงแล้วตัวมันเล็กกว่า ตัวอื่นนะฮะ อืม ถืออันนี้ดีกว่านะครับผม แต่มือเขาอะมันเป็นมือแบบ อ๋อ มันเป็นมืออย่างนี้ โอเค ใช้ได้ มันเป็นมือแบบ มีรูสอดอยู่ ก็โอเคนะ นี่ แบบนี้นะฮะ ก็ถือว่าโอเค สวยงาม ใช้ได้อยู่นะครับ โดยรวมเนี่ย ถามผม ผมว่า พวกเนี้ย น่าซื้อนะฮะ แล้วยิ่งได้ราคามาอยู่ สี่พัน หน่อยๆ สี่พันห้าร้อย ก็ตกอยู่ เก้าร้อย ผมถามผม ผมว่าเป็น เก้าร้อย ที่คุ้มค่าสำหรับแพ็คนี้นะครับ ต่างกับแพ็ค แพ็คของ อ่า ดากอน ไม่ใช่ดากอนสิ ไดโนทันเดอร์แบ็คเรนเจอร์ เยอะเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพตัว เรื่องของของแถม เรื่องของการทำสีจุดขยับ แพ็คนี้กินขาดนะครับ ถ้าจะซื้อเนี่ย แฟนๆ คาคุเรนเจอร์ อยากได้ตัวไซส์นี้เนี่ย ไม่ใช่ปัญหาเลยนะ ไม่มีหัวมาก็เราก็เล่นน้อยหน่อยนะฮะ เอฟเฟกต์ไม่ให้มาก็ เราก็เล่นน้อยหน่อยนะครับ ถ้าคนไหนรู้สึกว่าตัวอย่างนี้มันใหญ่แต่ของมันสะใจไม่พอเนี่ย ก็ไปเล่นโชโด เอาได้นะครับ ผมเองก็อยากเล่นนะ ติดแค่อย่างเดียวผมไม่อยากติดติ๊กเกอร์แค่นั้นนะ ไม่งั้นผมซื้อไปแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวตัวของ Mighty Morphin Alien Ranger ในวันนี้นะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Power Ranger Talk Talk กันได้นะครับ แล้วสัปดาห์หน้าเนี่ยเรายังจะเหลืออะไรมารีวิวให้เพื่อนๆดูหรือเปล่าเนี่ยมาไว้ว่ากันอีกทีแล้วกันนะฮะ ยังไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอทุกคนมีความสุขมากๆนะฮะ สวัสดีครับ
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness.